ครับ มานี้มากินข้าวเย็นด้วยกัน
มีอะไรกินบ้างครับ
นี่มีส้มตำแล้วก็กุ้งกุ้งนึ่งนึ่งกุ้งแล้วก็นี่
ทีเด็ดอะไร
ต้มกบ
ไหนตักให้พี่พี่น้องดูหน่อยได้ซ้ำกบอ่ะ โอ้โหกบตัวไปเลย
ตัวเดียวเต็มถ้วยเลย
เอาขึ้นมาอีก ไปไปจัดไป อ่าจะกินเหรออ่าจัดเลยลูกอ๋อ
อื ม
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเฟ
กินกุ้ง
ของดี กุ้งกับกบอะไรอร่อยกว่ากัน
อึง
อะ
อึง
อึ้ง <laughs> โอ้โหลูกอย่างอร่อยแล้ววันเนี้ยร้อนนะลูกนะ
นี่ขาใหญ่เลยนี่นะ
นี่อ่ะเชฟแบงค์จัดเลยครับ ขาโต้ยครับอืม
นี่ อร่อยครับ
ไม่ยอมดูแลช่องตัวเองเลย
เขาไปค่าอาหารพี่แบงค์หรือเปล่า
ฮะพี่แบงค์เนี่ยไม่ยอมดูดูแลช่องตัวเองเลย
มันดูแลก็พ่อดูแลหนูก็คือพร้อมเลยอะ
ก็ให้ดูแลช่องตัวเองนะ
ว่าถ้าพ่อพ่อก็ดูแลเองไม่จำ
อืม
คำหนึ่ง
สดน้ำนะสดน้ำ
แบบ
อะไรไหม
เปรี้ยวพอดี
ฮะนี่ก็ขนาดได้ครับเนี่ยของหมักเลยเนี่ย
อืมนักเออไม่เอง
ไม่ทำ
มาต้มกบกินเลยถามหาอึ่งไม่กลัวอึ่งเหรอคะ
ไม่
มันแซ่บเหรอ
แบบแบบน้ำไม่ใช่อย่างนี้แบบ
อร่อยแล้วพอดี
หืม
น้ำนี่นะใส่น้ำนี่ใส่
จะแบ่งจัดเมนูเด็ดเลยครับมาเนี่ยลูกอีสานตัวจริงครับ จะแบ่งก็นะอุ๊ย
แบบเอาแบ่งเลยนั่นน่ะ เอาแบ่งกันเลย
ฮะ
ขาใหญ่เอาแบ่งกันเลย
ไม่ไม่ไม่
หายใจเหรอ ไม่ไม่อะ <laughs> หวงครับนี่หวง <laughs> เรากินคนเดียวเลย
พี่แบงค์เอาไปแล้วไม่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 
มีมีกุ้ง
นะบอกท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกัน
อืมกินข้าวยังครับกินข้าวเย็น
มีอะไรบ้าง
อืมอันนี้เขาเรียกต้มกบเหรอ
เออ
แล้วก็ส้มตำครับ ก็กุ้งนึ่งนึ่งกุ้ง
อ่ะ
นี่กี่ตัวเนี่ย เอาเลยนะพ่อ
เนี่ยสอง
อืมเอาไปออกไปตัวเลยตัวเลย
เอา
ยกไปเลย
ตัวออกมา
เออเออหายตัวอีกไหมเดี๋ยวพ่อจะทำบ่อเลี้ยงกบนะ
โอเค
โอเคไหม
พ่อก็ต้องเรียกกบเรียกอึ้ง
อย่างอึ้งโอ้ยอันนี้ก็อยากกินแต่อึ้งนะฝากจบคลิปหน่อยฝากไหม
ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องนะ
ไทยโคราช
ไทยไทยโคราชด้วยนะครับ
เออ ไทยโคราชพาเพลิน
ไทยโคราชพาเพลินด้วยนะครับ
จำช่องตัวเองก็ไม่ได้โอ้ย。